แต่งครบจัดเต็มกับชุดแต่ง S Sporty พร้อมจัดส่งลงล้อให้ครบเลยนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น สี่ ประตูตัวเตี้ยนะคะ รุ่น แอล ดี เอ เกียร์ออโต้ค่ะ แรกนะคะ แต่งด้วยฝากระโปรงคาร์บอนของ M ธนูทองค่ะ แล้วก็ในส่วนของครอบกระจังหน้าค่ะ ลูกค้ามีการเปลี่ยนเป็นครอบกระจังหน้าสีดำนะคะ พร้อมชุดแต่งรอบคันของงาน S Sporty ค่ะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ลูกค้าเลือกแต่งล้อแม็กด้วย อาร์ อี สามสิบ นะคะ สีเทากัน ในส่วนของสเต็ปยางนะคะ อยู่ที่ สองห้าห้า ห้าห้า อาร์ สิบแปด ค่ะ สเต็ปการโหลดนะคะ หน้า สองหลัง สี่ นะคะ ทรงสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะมีครอบกระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้ เดี๋ยวพาชมภายในค่ะ ภายในรุ่นนี้ก็มีการติดตั้งตัวดิฟฟี่ หก ตัวพร้อม ZD นะคะ จอ ZD วัดบูทให้ครบเลย ในส่วนของฟังก์ชันด้านในนะคะ หน้าจอแสดงผล เจ็ด นิ้วพร้อมกล้องมองหลังนะคะ สามารถเล่น Apple CarPlay และระบบ Android ได้ มีเกียร์ออโต้ หก สปีด Start and Stop แล้วก็ฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ ลูกค้ามีการติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เบาะหนังเข้ารูปเต็มคันเลยค่ะ สีดำเดินด้ายสีขาวนะคะ เดี๋ยวห้องผู้โดยสารนะคะ ด้านหลังตัวนี้ค่ะ เบาะหนังเข้ารูปเต็มคันเหมือนกันนะคะ ในส่วนของเบาะด้านหลัง ต่อกันที่แก๊ปด้านบนนะคะ ติดตั้งแก๊ปด้านบนให้ด้วย แล้วก็พร้อมตัดขอบกระบะไลเนอร์ให้ครบเลยค่ะ คันนี้มีการติดตั้งตัวท่อซิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะ เอ่อกันชนท้ายเรามีการถอดออกนะคะ เพราะว่าเราใส่ตัวสเกิร์ตชิ้นหลังเข้าไปนะคะ แล้วก็กล้องมองหลังแบบ built-in จากโรงงานมีให้ครบนะคะ ถ้าลูกค้าอยากแต่งแบบจัดเต็มแบบนี้ทักหาเซลจอยได้นะคะ จัดให้ทุกโปรนะคะ ติดต่อจอยได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง วันนี้ก็พาชมแค่นี้ก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ